บรรยากาศบนยอดเขาเช้านี้นะคะ เวลา 7 โมงกว่าๆวันนี้วันที่ 2 กันยายนค่ะ อากาศเย็นๆนิดนึงเช้าๆแบบนี้อากาศเย็นค่ะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะขึ้นเขาไปดูเห็ด อึมครึมนะคะ ไม่รู้จะ ฝนตกหรือยังไง สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนค่ะ ตอนนี้แม่ลินก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ ก็มาเอารถมาจอดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ เวลาในตอนนี้ 9:40 น.ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันทำงานนะ มันก็เลยจะเงียบๆ ต้องบอกว่าเงียบสงบมากค่ะ เมื่อกี้ขับรถมาก็ ไม่ค่อยมีคนนะคะ มีเห็นเจอรถทะเบียนอิตาลีอยู่คันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเขามาเก็บเห็ดหรือว่าเขามาอะไรนะคะ เนี่ย ข้างบนเนี้ยนะคะ เป็นที่ที่สำหรับนายพรานเขามาทำไว้สำหรับล่ากวางนะคะ วันเสาร์นี้ค่ะ วันเสาร์ที่ 4 กันยายนนี้นะ จะเป็นวันแรกที่พวกนายพรานเขาจะเริ่มล่ากวางค่ะ นี่ เป็นเขาก็ มีบันไดขึ้นไปยืนไปนั่งอยู่ข้างบนโน้นนะคะ นี่แหละแม่ลินก็จะเข้าไปดูในป่านี้นะคะ ซึ่งก็เป็นป่าเห็ดที่มาเก็บประจำ อยู่แถวแถวบ้านนี้แหละค่ะ เวลาเรามาคนเดียวเนาะเราก็จะไม่ไปไหนไกลค่ะ เราก็จะอยู่แถวบ้านนี่แหละ แดดเริ่มจะมาแล้วนะ อากาศมันก็จะเย็นๆนิดนึงค่ะ เย็นๆขานิดนึง แต่ไม่มากหรอก เดี๋ยวไปเดินก็ร้อนแล้วค่ะ นี่ ฝั่งทางโน้นน่ะ แดดมีแดดแล้วค่ะ ฝั่งทางโน้นนะโน้น มีแดดมีหมอกนิดนึงเนาะ มันก็จะไม่เห็นภูเขา ฝั่งโน้นค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าป่าข้างบนนี้แม่ลินก็จะลงไปดูเห็ดตรงนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เผื่อจะมีเห็ด เห็ดผึ้งหวาน เผื่อเขาจะแอบเกิดเนาะ เผื่อไม่มีใคร เข้าไป เพราะว่าส่วนมากคนก็จะเดินเข้าในป่านี้ซะมากกว่านะ นี่ไม่ได้มาป่าเห็ดตั้งเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่รู้ว่ามีไหม เมื่อเช้าเห็นดูเพื่อนลุงเก็บแล้วก็แบบ เฮ้ยมันมืออ่ะ มีแต่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย เราก็เลยอยากจะเข้าป่าตาม ไปดูกันค่ะทุกคนว่าจะมีเห็ดไหม ตามมาให้กำลังใจมะลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาของก่อนนะ มีเป้มาใบหนึ่ง มีเป้มีตะกร้า น้ำมีน้ำแล้วก็เตรียม ขนมปังมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ป่าตรงข้างล่างนะ ป่าค่อนข้างแห้ง ไม่มีเห็ดสักดอกเลยค่ะ เห็ดดอกเดียวก็ไม่มี มันแห้งมากเลย ฝนมันไม่ตกประมาณสัก เกือบเกือบเดือนแล้วมั้งคะ ฝนไม่ตกเลย ป่ามันแห้งเนาะ เดี๋ยวแม่ลินก็จะ ขึ้นไปที่เดิมค่ะ ขึ้นไปข้างบนโน้นแล้วก็ ข้ามถนน ตรงนี้มันจะมีถนนอยู่เนาะ แล้วก็ข้ามถนน ที่จอดรถเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะข้ามไปฝั่งโน้น ไปดูฝั่งโน้นอีกไม่รู้จะมีหรือเปล่า เงียบมาก มีเห็ดเบื่ออยู่ แต่ไม่เยอะค่ะ ดอกสองดอก แต่ว่ามันแห้งแล้วแหละ เห็ดมันก็แห้งนะ แต่ถ้าไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ถือซะว่ามาเดินป่า เพราะว่า หลายวันแล้วที่ไม่ได้มา แล้วก็ หอบเลย นั่งเขียนหนังสืออยู่ที่บ้านนะ มันก็จะ ปวดหลังนิดนึง ก็เลย ถือโอกาสออกมาเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ ดูแบบนี้เหมือนมันเขียวนะคะ หญ้ามันเขียวนะ แต่ว่า ผืนดินมันแห้งค่ะ เดินกลับขึ้นมาข้างบนนี่ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากเลยนะคะ เวลาตอนนี้ จะ10 โมงแล้วค่ะ อีก5 นาที10 โมงนะ ก็ บรรยากาศก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังเงียบสงบ ไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงนก หอบเลย ก็จะเดินเข้าไปในป่านี้นะคะ ทุกคน เดินขึ้นไปข้างบนนะ ตรงนี้แบบว่าดูสิ คนมาเดินจนทางเรียบเลยอะ แปลว่าคนอาจจะเพิ่งเดินไปเมื่อไม่นานนะคะเนี่ยดูรอยเท้านะ น่าจะประมาณเมื่อวานหรือเปล่า เนี่ย รอยเท้า รอยรองเท้า แสดงว่าคนเพิ่งมาเดินเมื่อวานแน่ๆเลย มาเจอกลุ่มแรกค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหนังแกะนะ เห็ดหนังแกะ แต่ไม่เก็บค่ะ วันนี้ไม่เก็บ ปีนี้ไม่เก็บหรอก เพราะว่ามัน ขม ขมมาก ต้มเท่าไหร่ก็ไม่จืด ต้มยังไงก็ยังขมอยู่ ก็เลยจะไม่เก็บค่ะ ถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เดี๋ยวจะไปดูว่า เห็ดหนังไก่จะมีไหม เพราะว่าปกติถ้ามีเห็ดหนังแกะ เขาก็จะมีเห็ดหนังไก่อยู่ด้วยนะ เห็ดหนังไก่ก็น่าจะเกิดหรือเปล่า ไปดูค่ะ นี่แหละค่อยๆเดินไป อยู่คนเดียว ดูรอยคนเดินนะคะนี่ เป็นทางเลย และนี่ก็พามาดูเห็ดเกือกม้านะคะ เห็ดเกือกม้า3ดอก2ดอกนี้อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังสดอยู่ แต่แข็งแล้วนะ ปีที่แล้วก็ เท่านี้แหละ ก็ยังไม่โตไปไหน น่าจะโตแค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าเขาจะเริ่มแห้งๆไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ยเดินไปอีกค่ะทุกคน ไม่มีเห็ดอะไรเลยอะ อันนี้ก็เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่ดอกเล็กๆ เขาเพิ่งจะเกิดเอง แปลว่าเดี๋ยว ประมาณกลางเดือนหน้า เห็ดหนังไก่ถึงจะขึ้น หมายถึงว่าเห็ดที่มัน จะขึ้นในช่วงหนาวๆนิดนึงอะค่ะ ช่วงที่อากาศเย็นๆนิดนึงนะ ปกติตรงนี้นะจะมี เห็ดหนังไก่ขึ้นเป็นแถวเลยนะ เนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ นี่ดอกหนึ่งเล็กๆ น่าจะอีกประมาณสัก2สัปดาห์ ถึงจะขึ้น ถึงจะโต จะเดินเลาะอีกสักพักค่ะ ถ้าไม่มีก็จะกลับไปดูที่ตรงโน้นอีกฝั่งหนึ่ง ที่มีเห็ดมันปู ไม่รู้ว่าเกิดหรือยัง จะไปดู อีกรอบค่ะ เห็ดมันปู โอ้ย ดินมันแห้งจริงๆเลยนะ แห้งมาก จะขึ้นไปดูเห็ดมันเห็ดผึ้งตรงนี้ด้วยค่ะ ไม่รู้มีไหม ปกติก็มีนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคนเข้ามากอดเรามันก็ไม่มีนะ แล้วนี่ก็มาเจอเห็ดปีกนกค่ะทุกคน เห็ดปีกนกดอกแรกของปีนี้นะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่เลย เดี๋ยวลองเก็บดูสิ แล้วก็จะเอาไปดูว่า ในหนังสือว่าเขากินยังไง โอ้โห ดอกใหญ่มาก เอาไปดูว่าเขาทำอะไรกินบ้างค่ะ นี่นะ แล้วก็จะขึ้นไปดูว่า ไปดูอีก เพราะว่าเมื่อ2ปีที่แล้ว เห็นอยู่ข้างบนจะมีเป็นดงเห็ดปีกนกอยู่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปบนนี้เรื่อยๆนะคะ ที่ตรงนี้เราค่อนข้างคุ้นเคยนะเราก็จะมา ของเราประจำ เมื่อปีก่อนนู้นนะตรงนี้นะเป็นที่เห็ดมันปูเยอะมากเลย ดูสิปีนี้แห้ง ไม่มีแม้แต่ อะไรเลย แม้แต่มันแปลกมากเลยนะแม้แต่เห็ด เห็ดการ์ตูนเห็ดเมาอะค่ะสีแดงแดง สีแดงขาวนะก็ยังไม่มีเลยนะ มันจะ อุ้ย มันจะแห้งมากเลยแม้แต่เห็ดเมาก็ไม่มี หรือว่ามันเลยมาแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าปกติเห็ด เมาเห็ดสีแดงขาวค่ะเขาจะขึ้นช้าๆอยู่นะแบบขึ้นทีหลัง เห็ดอื่นนะคะ แต่แปลก ปีนี้ไม่เจอสักดอกเลย โน้นตรงโน้นน่าจะเป็นเห็ดนางไก่อีก เห็ดนางแกะอีกค่ะนู่นขาวๆนู่น เห็ดหนังแกะนี่เขาจะดูง่ายนะเพราะว่าเขาจะดอกใหญ่ ขึ้นที่เป็นปืดเลย นี่เจอแล้วค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดมันปูหรือเป็นเห็ดผึ้งหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอ้ เห็ดผึ้ง <laughs> ดอกเล็กๆ แต่เขาจะแห้งๆนิดนึงค่ะ แต่ก็เอาแล้วนะเพราะว่ามัน กว่าจะเจอดอกนึง เดินตั้งนาน มีอีกไหม ดูอีกค่ะทุกคน โอ้ยพื้นมันแห้งมันก็ หาเห็ดยาก นะขึ้นไปดูตรงโน้นอีกค่ะ เผื่อจะมีเห็ดมันปูเนาะตรงโน้น ในระหว่างเดินนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงกวาง กวางตัวผู้ เขาร้อง หากวางตัวเมียนะคะ ก็เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กวาง เขาเรียกว่าฤดูผสมพันธุ์เนาะ ก็ต้องระวังค่ะจะพยายามไม่ขึ้นไปสูงนะ เพราะว่ากวางเขาก็จะอยู่สูงๆค่ะตรงยอดๆนั่นแหละ เราก็จะเดินแค่ตรงนี้ ประมาณแถวๆนี้ค่ะ ไม่ได้ไปไกล เขาเรียกว่าติดสัตว์ใช่ไหมช่วงนี้ กวางติดสัตว์ค่ะกำลังร้องหาตัวเมีย อยู่ เดินไปอีกสักพักค่ะเผื่อจะเจอ เห็ดมันปูอีกสักนิด เงียบมากเลยแล้วก็ร่มรื่นมากค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มเห็ดหนังแกะอีกแล้วนะคะดอกเล็กๆอยู่ สองกลุ่ม แต่ว่าก็แตกแล้วนิดนึง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เห็ดหนังแกะเห็ดหนังไก่กำลังจะขึ้นนะคะ เดือนกันยา วันนี้วันที่2 กันยานะ ก็แต่ว่าเขายังดอกไม่เล็กค่ะ โอ้ยไม่ใช่สิยังดอกเล็กอยู่ยังดอกไม่ใหญ่ค่ะดอกยังไม่โตนะ ดอกเล็กอยู่ อันนี้เห็ดอะไร เห็ดผึ้งหรือเปล่า อันนี้เป็นเห็ดโคนที่มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูตรงนั้นที่มีเห็ด อะไรนะ เห็ดมันปูนะคะตรงนั้นไม่รู้จะมีไหม เดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ ไปทางไหนดีไปซ้ายหรือไปขวา ไปซ้ายดีกว่า จะได้ไม่ต้องไกลทางลงมาก ดูป่าไปนะคะวันนี้เก็บเห็ดไม่มีเห็ดให้ดูเลย มีแต่ป่า ดูป่าก็แล้วกัน ตรงนี้มีเห็ดมันปูดอกเล็กๆอยู่ค่ะ ใช่ไหม เห็ดมันปูหรือเห็ดหนังไก่ นี่ โอ้ย แต่แห้งแล้วค่ะทุกคน เห็ดมันปูแห้ง <laughs> ดอกเล็กด้วย เดินต่อค่ะ นี่ค่ะเห็ดหนังไก่เจอแล้ว กลุ่มเล็กๆมาดูสิ ใช่ค่ะนี่เห็ดหนังไก่เพราะว่าตรงข้างหลังนี่ก็จะเป็นขนๆแบบนี้นะคะเห็ดหนังไก่ เห็ดนี้แกงอร่อยนะ แต่ว่าเขาก็จะแห้งๆนิดนึงค่ะทุกคน เอามีดมาตัดสิ ฉีกเลย นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่นะ เวลาเราแกงนะเราก็จะเอา ขนๆนี่เขาออกก่อน ขูดขนๆนี่ออกก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปต้มก่อนหนึ่งน้ำแล้วค่อยแกง นี่ แล้วก็เห็นอยู่ข้างล่างมีอีกกลุ่มหนึ่งไม่รู้ว่า เป็นเห็ดหนังไก่หรือเปล่า มันขาวๆอยู่ตรงนั้นค่ะไปดูกัน ก็ ดูบรรยากาศเอานะคะไม่ค่อยมีเห็ดเนาะ อันนี้เป็นเห็ดอะไร อันนี้ไม่มีขนข้างล่างค่ะเป็นเห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะอันที่ขมๆมาค่ะนี่ ไม่เก็บนะ เอาไว้นี่แหละให้เขา โต เสียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ฝั่งโน้น เสียงการ้องค่ะ เนี่ยเวลาเราเข้าป่านะมันก็จะมีเสียง อะไรกระล็อกก็แก๊กเสียงตามธรรมชาตินะบางทีก็จะมีพวกกระรอกกระแต อะไร อยู่ เขาก็จะปีนขึ้นปีนลงอะนะมันก็จะเสียงดังทำให้เราตกใจนะ ตกใจได้เราต้องใจนิ่งค่ะ เวลาเข้าป่าคนเดียว มันก็ต้องนิ่ง <laughs> ทุกอย่างมันคือธรรมชาติอะนะคะมันก็จะมีเสียงนั่นเสียงนี่เนาะ มันไม่ได้มีเราคนเดียวใช่ไหม บางทีก็ลมพัด กิ่งไม้บางทีก็แบบ กิ่งไม้แห้งมันก็ตกมันก็เป็นไปได้ไง เราต้องนิ่ง เมื่อก่อนไม่กล้าเข้าป่าคนเดียวนะคะสมัย อุ้ยนานแล้วแหละ ไม่เคยเข้าเลยนะป่า <laughs> สมัยอยู่กรุงเทพ สมัยยังเป็นวัยรุ่นไม่เคยเข้าป่าเลย นี่แหละพอมาแต่งงานอยู่นี่นะ แล้วมีแฟน เข้าล่าสัตว์ล่ากวางนี่เราก็เลยต้องแบบ บางทีก็ตามเขาเข้าไปด้วยก็เลยชินนะคะ ก็เนื่องจากว่าป่ามันค่อนข้างแห้งนะคะทุกคน เห็ดมันไม่มีค่ะ เห็ดไม่มีเลย ก็เลยจะเปลี่ยนจากออกจากป่านี้แล้วนะคะแล้วก็จะไปดูอีกป่าหนึ่งที่เมื่อเดือนที่แล้วได้เห็ดมันปูเยอะๆอะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวช่วงระหว่างเดินทางนี่เนาะก็จะถ่ายเอา วิว <laughs> บรรยากาศในป่านะคะทาง เนี่ยแหละให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ มันอาจจะ สั่นๆหน่อยนะคะค่ะเพราะว่าถนนมันก็ประมาณอย่างนี้ค่ะที่เห็น มันไม่ใช่ถนน ที่ว่าเขาอะไรนะเขาปู เขาเทพื้นนะคะมันยังเป็นถนนลูกรังถนนไอ้นี่อยู่นะ วันนี้แดดค่อนข้างแรงมากค่ะ12 องศานะบนเขานี่ วันนี้วันที่2 กันยานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเราก็ต้องมาส่งนายพรานที่บ้านบนเขานี่แหละค่ะเดี๋ยวพอวัน พรุ่งนี้วันที่3แล้ววันที่4นายพรานก็เริ่มเข้าป่ากันแล้วค่ะ กล้องมันอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะทุกคน เวลาตอนนี้ 11:20 น.ค่ะ มันก็จะเอียงๆหน่อยนะกล้องมันเริ่มมันจะไหล <laughs> ที่วางกล้องมันจะเริ่มไหลแล้วค่ะ ขาตั้งกล้องมันไม่ดี โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ย อึบอึบอึบ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ก็จะถึงที่เขาลาดยางแล้วนะ นี่ก็เป็นเริ่มเป็นหมู่บ้านบนเขาแล้วค่ะนี่อุ้ย ให้ดูบรรยากาศนะ ดูฝั่งนี้ค่ะนี่ก็เป็นบ้านบนเขาของพวกเรานะ ไปกันต่อค่ะ เอียงอีกแล้ว ขากล้องมันไอ้นี่ นี่นะคะแม่ดินก็จะขึ้นไปข้างบนนี้ แล้วก็จะไปหาเห็ดบนป่านั่นแหละค่ะตามบริเวณนี้แหละ อันนี้คือพอมาเข้าป่าที่สองก็มาเจอเห็ดหนังแกะอีกแล้วนะคะ ทุกคน โห ดอกใหญ่มากเลย เป็นกลุ่มใหญ่มากนะ แต่ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันนี่มีคนมาเตะ หรือว่ากวางก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเนยนะคะ ที่เก็บมาเมื่อกี้เดินวนๆแล้วก็มาเจอเห็ดผึ้งเนย3ดอกเล็กๆนี่ค่ะ แล้วก็เห็ดดิน เอาไปแกงใส่กับเห็ด <laughs> เห็ดหนังไก่ที่เก็บมาเมื่อเช้าค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็จะมีเห็ดหนังแกะอีกแล้วค่ะนี่ นี่ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนั้นอีกค่ะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะขาวๆนี่เป็นเห็ดหนังแกะนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเห็ดหนังแกะนะคะแล้วแต่ว่าเห็ดอื่นก็ไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าป่ามันแห้งมากเลย แต่ว่าแม่ลินก็จะเดินวนไปเรื่อยๆนะคะ เดินเล่นในป่าไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าปกติเราก็จะชอบเดินป่าอยู่แล้วค่ะ นี่ภูมันก็จะชันๆแบบนี้นะคะ ในป่านี้นะ มันก็จะเป็นภูเขาลาดชัน มันไม่ได้เดินป่าเรียบเวลาเราเดินเราก็ต้องคอยระวัง มันจะลื่นค่ะ ถ้ามีเราก็เก็บนะเห็ด แต่ว่าไม่ได้ถือตะกร้ามาด้วย ก็ถือเอาค่ะ ใส่มือเอา อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขมนะ อันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งขม เราก็ไม่เก็บนะคะ เพื่อมันจะเจอเห็ด เห็ดมันปูอีกสักนิด พอได้นี่กันนะ แต่แปลกกับป่ามันแห้งมากเลย ทำไมดินมันไม่อุ้มน้ำก็ไม่รู้ค่ะ นะฝนไม่ตกสักพักเดียวเอง อุ้ย นี่นะคะ ให้ดูป่าตรงนี้ก็จะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาดูคลิปให้มะลินนะคะ เราก็จะลาไปแล้วแหละ จะเดินถอยหลัง เดินถอยกลับไปหารถค่ะ แล้วก็กลับบ้านดีกว่า ไม่มีเห็ดแล้วแหละ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ลากันไปกับมุมไหนดีสวยๆ บรรยากาศดีๆนะโอเค มุมนี้แหละดีที่สุด ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย